องศรัทธาสาธุชนในการได้ขนขวาย ในบุญที่จะได้น้อมนำมาซึ่งข้าวปลาอาหารในการได้น้อมถวายแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ในวันนี้นะครับ อันนี้พวกเราทั้งหลายขอโอกาสได้นำพาทุกท่านได้เข้าสู่พิธีในการกล่าวคำถวายภัตตาหารถวายสังฆทานในช่วงลำดับต่อไป เมื่อพร้อมแล้วนะครับขอทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจนอบน้อม พร้อมเพรียงกราบ กราบ กราบ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขออนุญาตโอกาสนะครับจะได้ไหว้พระก่อน เราคำบูชาดอกไม้พร้อมกันนะครับ อิมินาสกการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ โสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ วายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายาติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายาติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายาติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา สมาทานศีลพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาธุ สาธุ สาธุครับในช่วงลำดับต่อไปนะครับจะได้น้อมนำทุกท่านได้กล่าวคำถวายพระทหารถวายสังฆทานตามลำดับนะครับขอทุกท่านได้ ตั้งจิตตั้งใจนอบน้อมระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยนะครับน้อมจิตน้อมใจได้อุทิศเผื่อแผ่บุญกุศลนี้ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลายถึงศรัทธาญาติโยมที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับขอทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะ คะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ครับอิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารา
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
เทวตานัง
เทวตานัง
สัพเพสา
สัพเพสา
สัตตานัง
ตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งเครื่องบริวาร
ทั้งเครื่องบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ขอถวายแด่พระสงฆ์
ถวายแด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
พระสงฆ์โปรดรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งเครื่องบริวาร
เครื่องบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีคุณมารดาบิดา
มีคุณมารดาบิดา
วงศาคณาญาติ
สาคณาญาติ
เปรตอสุรกาย
อสุรกาย
เทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
กรรมนายเวรทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ได้รับ
ได้รับ
ในบุญกุศล
ในบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ตั้งใจอุทิศให้แล้ว
ตั้งใจอุทิศให้แล้ว
หากท่านมีความทุกข์
ท่านมีความทุกข์
ขอให้พ้นจากความทุกข์
พ้นจากความ
หากท่านมีความสุข
ท่านมีความสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดสิ้นกาลนานด้วยเถิด
สิ้นกาลนานด้วยเถิด
สาธุ ญาติโยมได้เตรียม พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
อิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง ทักขินาทินนาสังฆัมหิสุปฏิทิตาทีคารัตังหิตายาสถานโส อุปกาปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานะปูชาจักตาอุราราภรัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
วัตุสัพ
มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ขอบุญกุศลนี้ได้
ส่งถึงญาติโยมทั้งหลายที่ได้ให้การอุปถัมภ์ในการเดินทางในการประพฤติในการปฏิบัติ ส่งถึงคุณบิดามารดาปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหายผู้ที่เกี่ยวข้องผูกพัน ตลอดทั้งเทวาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย วันนี้ได้ถวายภัตตาหารที่สารวโนทยานสถานที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าขอบุญนี้จงส่งถึงท่านทั้งหลายให้ได้รับรู้หากมีทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์หากท่านมีความสุขขอบุญกุศลได้เกื้อหนุนส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกตนทุกจิตทุกวิญญาณด้วยเถิด สาธุ